ที่โสดไม่ใช่เพราะหาใครไม่ได้ แต่เพราะกำลังเป็นเทรนด์ เมื่ออายุที่มากขึ้นมาพร้อมกับคำถามที่ว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน กลายเป็นแรงกดดันที่ทำให้ใครหลายคนพยายามหาใครสักคนเข้ามาในชีวิตเพื่อให้ดูเหมือนคนทั่วไป แต่ปัจจุบันการเป็นโสดกลับไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป เป็นผลพวงจากภาวะเวทฮูดหรือภาวะที่คนหนุ่มสาวมีความสุขกับการใช้ชีวิตคนเดียว และเห็นว่าการมีคู่คือเรื่องผูกมัด
หนูเกิดมาจนถึงวันเนี้ยหนูยังไม่เคยมีแฟนเลยค่ะ หนูไม่เคยแบบรู้สึกแบบโหยหาอุ้ยอยากมีเหงาด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนๆเรารู้สึกว่าเราอยู่กับเขาแล้วแบบมันเติมเต็มเราแล้ว
มันอยู่ที่ความสุขในชีวิตเราเห็นอะไรเป็นหลัก ถามว่ามันจำเป็นเลยไหมถ้าถ้ามีความสุขดีแล้ว ก็อาจจะไม่ใช่แบบประเด็นหลักในชีวิต
เอาจริง Metaverse เดี๋ยวนี้ก็มาแล้ว คือมันแบบเห็นเห็นกันโดยที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน พอโลกสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปทุกอย่างมันเร็วขึ้น บางอย่างเราไม่ได้โฟกัสกับจุดนั้น ไม่ได้มองเป็นเรื่องแปลกอะก็อยู่โสดมีความ
ในเชิงการตลาดยิ่งมีคนโสดเพิ่มขึ้น การวางแผน marketing สินค้าและบริการยุคนี้ยิ่งต้องตอบโจทย์กลุ่มคนโสดสายเปย์มากขึ้นเช่นกัน Lonely Economy หรือการตลาดคนเหงา จึงเป็นแนวทางกลยุทธ์รูปแบบใหม่ที่หลายธุรกิจจับตามอง เช่นโครงการบ้านคนโสด ร้านอาหารคนโสด เหมาะสำหรับอยู่คนเดียว นั่งคนเดียว กินคนเดียว แต่มีพื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยง แคมเปญเส้นทางคนโสดท่องเที่ยวด้วยตัวเอง หรือเทคโนโลยีคนโสด แฟนทิปแชทบอทแอปที่พึ่งทางใจของเหล่าวัยรุ่นชาวจีน ที่ถูกดาวน์โหลดไปใช้ถึง สิบ ล้านคน และยอมจ่ายเงินเพิ่มเพื่อเปิดฟังก์ชันคู่รัก
ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องพบเจอคนใจร้ายอย่างเธอ นี่ไม่ใช่แค่เนื้อเพลงนะคะ แต่ว่ายังเป็นเทรนด์ล่าสุดที่ฮิตกันในต่างประเทศด้วย ในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสที่ทั้งเมืองคงจะเต็มไปด้วยบรรยากาศของการเฉลิมฉลอง ป่าคือสถานที่หลบหนีความวุ่นวายได้ดีที่สุดนะคะ ก็เลยทำให้เกิดแคมเปญในโลกออนไลน์อย่าง Solo Camping หรือว่าการชักชวนกันออกไปกางเต็นท์ในป่าอยู่กับธรรมชาติด้วยตัวคนเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีคอนเทนต์ที่แนะนำอุทยานหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อคนโสดเยอะแยะเต็มหน้าฟีดไปหมดเลยค่ะ ใจร้ายอย่างเธอคงทิ้งให้อยู่คนเดียว
Typically, there's many things you might wait until you get married to do, so particularly around setting up a home.
อเล็กซ์ ชัตเตอร์ที่ ปรึกษาด้านการจัดการชีวิตเผยว่า
So on many occasions you would stay living with your parents, or you would not move into your own home until you were
กลุ่มคนโสด มักมีความ เต็มใจที่จะ จ่ายแลก กับความสงบสันโดษแบรนด์จึง
married.
อาจใช้โซเชียล
Whereas now there's many, many singles perhaps maybe own their own apartment or at the very least furniture their own place.
มีเดียต่อยอด อินฟลูเอนเซอร์ให้สร้างแรงบันดาล ใจในการทำอะไรคน เดียวโดยที่ผ่านมา ร้านค้าหลาย
And that means that drives significant growth of new opportunities around you know,
ร้านในสหรัฐอเมริกา เริ่มเปิด โอกาสให้คนที่มีไลฟ์สไตล์ฉายเดี่ยวไป
white goods, um, home
ใช้ Wi-Fi ฟรี พบปะ เพื่อนที่มีความชอบเหมือนกัน
Even perhaps extending into pets.
มีห้องเรียนออนไลน์สอน trick ต่างๆ เช่นถ่ายภาพทำอาหาร มีปฏิสัมพันธ์กับคนในสังคมในแบบฉบับเพื่อนมากยิ่งขึ้น เมื่อผู้คนมีอิสระในการค้นหาตัวตน จึงเลือกที่จะอยู่เป็นโสด รอเจอคนที่ใช่มากกว่าต้องเร่งรีบให้ใครก็ได้เข้ามาในชีวิต โซเชียลมีเดียจึงกลายเป็นเพื่อนแก้เหงา เทคโนโลยีเป็นส่วนเติมเต็ม และอาจเป็นโอกาสทองทางธุรกิจได้เช่นกัน ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน